สวัสดีค่ะ รถบ้านๆนะคะ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงเลยค่ะ คันนี้นะคะ Honda City ค่ะทุกท่าน รถยนต์ปี ศูนย์สาม เกียร์ออโต้ เจ็ด สปีดนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ ภายนอกภายในก็ยังสวยงามนะคะ ถึงจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุก็ตามนะคะ สีสันมีตำหนิตามรูปนะคะทุกท่าน มีริ้วรอยนะคะ ภายในค่ะ สวยๆค่ะ เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ตัดกับลายไม้นะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะหลังพับได้ค่ะทุกท่าน รถบ้านแท้นะคะ คันนี้ไม่เคยดมแก๊สค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนเลยนะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า เลือกเติมเลือกใช้ได้เลยนะคะ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ วิ่งทางไกลทางไกลได้สบายค่ะ เป็นเจ้าของจับจองกันได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ ไม่ว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการจะไปดูรถนะคะ สามารถโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้เลยนะคะ อัปเดตสถานะของรถยนต์กันก่อนนะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูไปทดลองขับกันนะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเองค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตาม jk ด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ